เค้กมัน I am a cake man I'm a cake man
ทำขนม มันน่าจะละเอียดกว่านะ
I am a cake man cake
นี่มันเป็น
มันเค้กเค้กเค้ก
เน้นความสวยงามมันก็ต้องช้านิดนึง
เค้ก I am a cake man I'm a cake man cake I'm a cake man cake man cake
ฮะ ยังอ่ะสั่งให้มันหน่อยไม่เข้าสั่ง
มันเค้กมันเค้ก I'm a cake man
มีตกแต่ง
เอาโรยอย่างนี้เลยเนี่ยจับโรยอย่างนี้
จับโรยเลย
นี่ให้มันหกลงจานก็ได้นั่นน่ะนี่อย่างเงี้ย
เออ
จานก็ได้
กระดาษอยู่นี่นะคะ
เนี่ยสีขาวลูกสีขาวก็ได้
ใช่ สองสีสองสีเอาพง
เดี๋ยวไปล้างมือทีเดียวเลยลูกอ๋อ
อ๋อ
โอเคไหม
เอาเฟิ่งทำอะไรลูก
ห้องแบบโอ้โอ้
ไม่เอาพอแล้วเฟิ่งไม่เอา
หัก
อา
ไม่เอา
ก่อนลูกต้องหักก่อน
จำแบ
อ่า ถ้ายาวไปก็ต้องหัก
ใช่
มาจำไม่แบ
ให้มันเป็น texture
พอแล้วพอแล้วหนูในจานหนูมีแล้วนี่ไง
จำไม่แบ อามาจำอามาจำไม่แบ
ในจาน เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำพิซซ่าด้วยนะเนี่ย
อามาจำไม่แบ
ดูแต่ละอัน ผลงานสร้างสรรค์ของเด็กน้อย อ่ามีสวยวันดูทีอี
อ๋อนี่ไงช็อกโกแลต
อี
เอาอีกไหมช็อกโกแลตเอาให้เต็มเลยไหม
เยอะ เป็น
ใส่แล้วค่ะ
เอาเอาโอโจ้ไปยัง
มาดู
อ๋อล้นแล้วล้นแล้ว
เพื่อเฮียฮันใช่ไหม
เสร็จแล้ว
หน้ามันไหลแล้วอ่ะ
ทำยังไงดีทำยังไงดี
เดี๋ยวหน้ามันไหลแล้วอ่ะ หรือว่าอันนี้คืองานศิลป์แอบแตก
แอตแตก
อันนี้ยันสินแอปแปะ
เหรอ ตั้งตั้งนิดนึงไหม
ไม่
ไม่เหรอ โอเค
อันนี้สุดแยะ
ป้าโอเคโอเค
อ่า one two three อีนี่เชฟ อ่า
นะนี่ใส่ครีมไปก่อนบีบแบบบีบอ่ะนะหนูบีบเลยโอเคโอเคเออเก่งนี่หว่าโอเคไม่ยากโอเคอ่ะที่ใส่เลยลูก
แจกใส่เลยครับ
ใส่เลย
ตกแต่งเลยพี่คงอยากตกแต่ง
ใส่อะไรหยิบอะไรใส่โรยได้เลยแต่ไม่ต้องกลัวเลอะเดี๋ยวไปล้างมือลูก
ฮะ
ใส่หักอย่างนี้มันจะได้ใส่ได้เห็นไหม
เขาเรียกว่าอะไรนะ เซี่ยงไฮ้
โจ้
โอโจ้
โอโจ
ใส่เองใส่เล็กๆยอด
ใส่อะไรเพิ่มครับ
เห็นไหมเจลลี่ไหมลูกอ่ะ
อีฮะ
เลยเลยเอาเลยลูก
อย่าเพิ่งกินนะแต่งหน้าก่อน
เดี๋ยวให้ไปกินที่ห้องได้เอากินกับป๊าป๊ามาม้าเลยลูก
อ๋อ
กินได้กินได้เอาลองดูลองชิมดูก่อนมันเป็นไงเราจะได้รู้ว่าจะใส่ไปได้ไง
อ๋อ ต้องชิมด้วยจะได้รู้รสชาติ
โอเคไหม ใช่ไหม
ใช่ไหม
อร่อย
อร่อยโอเคต่อเลย
แล้วก็วางไว้ก่อนค่ะวางไว้ก่อนนะคะ โอ้หนูอยากโอ้
ทำไหมลูกทำไหมทำไหมเอาบ้างไหมทำไหมครับ
เอาเฟิ่งไหมคะ
เอาไหมอ๋ออยากขออันนึงเหรออ่ะ
อ๋อ โอเค ได้
อ่าขอแชร์
อ่า
เอาเฟิ่งบีบเอาเฟิ่งบีบ
เอาเฟิ่งคงอ่ะช่วยจับ
อ่าเฟิ่งบีบ
อ๋อ
ช่วยจับ
โอเค
หนูคงไม่มีแรง
แคม เกอร์กินต้องลองชิม
ได้ลองชิมได้ลูก
ชิม
อ่
อ่า
แต่ไม่ต้องบอกว่าลองชิมเลย
า
ใส่เลยลูกใส่เลยหนูอยากโรยอะไรอ่ะหยิบมาโรยอ่ะ
ค่ะ อ่ะ อ่ะลองชิมดูก่อนหนูจะกินไหมอ่ะลองชิมก่อนชิมก่อนอันนี้หนูชิมดูก่อนว่าจะกินหรือเปล่า
อ่า
เอาฟองแต่งหน้าต่อ
อ่ะ
อืมอืมนะฮะหักนี้อัพอ่า
เอาไหม เอาไหมหนูไม่
อ่
ใส่
หนูกินแล้วชอบไหม
าคือเราไม่ได้ต้องใส่ทั้งชิ้น
อ๋อ โอเค
ชอบไหม
เราต้องการแต่งหน้าให้มันสวยงาม
อ่ะงั้นหนูก็ตกแต่งใส่เลยค่ะอ่ะถ้าหนูชอบแล้วถูก
หนูกินหนูกิน white choc เหรอลูก
เอออ่า
อ่ะจิ้ม
อ่าหนูชิมก่อนเฟิ่งหนูชิมก่อน
กินได้กินได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก
อ่ะชิมชิมชิมอ่ะชิมดูซิอร่อยไหม
โอเคไหม
ไม่ชิม
ไม่ชิมจะแต่งอย่างเดียว
ต้องชิมอันนี้ด้วย
อ่ะเดี๋ยวเฮียมีอยู่หลาย
อ่า
อ่ะแล้วตกแต่งไหมคะ
ไม่เป็นไร
อ่า
เต็มที่
ต้องชิมด้วย
เต็มที่ลูก
อ่ะหนูอ่ะโรยไปโรยไปอ่ะ
ไป อืม
ต้องชิมด้วยอันนี้
อืมก็ชิมแล้วไง
วางไว้เลยแบบปล่อยปล่อยอย่างเงี้ยโรยไปปล่อย
ไหนลูกได้กิน
ไม่ได้
เลยค่ะเออ
โอเคไหมอันไหนลูกพอไหมพอยัง
อ่ะเอาอีกไหม โอ้โหอันเดียวคงมีอีกสี่อันลูกมีอีกสี่อัน
อ้าวฟองเฟิง take photo one two three อี
โอ้เอาไว้เผื่ออันอื่นไหมอ่ะโอเคอันเนี้ยเสร็จใช่ไหมเอาไว้ทำหน้าอีกไหม
อ้าวมีอะไรจะพูดบ้างอ้าวของใครครับ
อันนี้ของเขาครับ
ของใครครับ
อาฟง
โอเค
โอ้โอ้โอ้
ว้าว
อันไหนของคุณ
อันนี้ของหนูก่อน
ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ